ตอนนี้นะครับ พาเพชรซี่ลุงคริสไป ออกเดทไปกินพิซซ่า
ใช่ค่ะ ก็คือ
ในร้านอาหาร ชื่อสปาโก
ใช่ค่ะ
ที่อุบลราชธานี
อือฮะใช่ค่ะ ก็ร้านนี้นะคะFC ก็แนะนำเรามาตั้งแต่ร้านที่เราไปกินสเต็กแล้วค่ะFC บอกว่ามันมีร้านหนึ่งนะสเต็กก็อร่อยนะ เป็นสไตล์อิตาเลียนจริงๆ เขาเคยมีเชฟเป็นคนอิตาเลียนนะคะ เป็นฝรั่ง แล้วเราก็ เขาบอกว่าพิซซ่าอร่อยแล้วก็สเต็กอร่อยด้วย แล้ววันนี้เราก็เลยจะลองไปดูนะคะ ก็ ไปดูซิว่าอาหารเขาเป็นยังไงคะเขาบอกว่าชีสเป็นชีสอิตาเลียนเลยใช่ไหม
Yeah, hope so.
อิตาเลียนชีสเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ รู้สึกหน้าเราจะบานไงไม่รู้
What face pizza you will order?
เรา face
Huh?
คือ face ก็คือหน้านะคะพอคุยเรื่อง face นะคะ เรื่องหน้าพิซซ่านะคะแล้วเราดูหน้าตัวเองแล้วนะคะ นี่ก็คือเหมือนจานพิซซ่าเลยนะ size double cheese หรือเปล่าเนี่ยชะ face you and face me เนี่ย look like พิซซ่า
<laughs> Your face confirm you like to eat cheese. Uh-huh.
น่าเกลียด แล้ว face you อะ face ลุงคิดนี่
Vegetables.
face ลุงคิดนี่เรียวนะคะ slim นะคะแต่อย่าดูหน้าท้องนางนะคะ อ้วนอืด
Who?
ลุงคิดบอกใคร
Cry. You talk about
คนที่อยู่ข้างขวา
the people you see in the mirror?
คิดบอกว่า
Yeah.
เธอพูดถึงคนที่อยู่ในกระจกที่เวลาเธอมองใช่ไหม
Okay.
ฉันไม่ได้หมายถึงตัวฉันเองฉันหมายถึงเธอนั่นแหละ โอเคนะคะ ก่อนที่เราจะทะเลาะกันนะคะ เราก็ขอ ปิดไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยถึงร้านแล้วชื่อร้านอะไรนะ
Spago.
สปาโก้นะคะไม่ใช่สปาต้านะ
<laughs> Sparta.
นะคะเดี๋ยวถึงร้านก่อนนะคะบรรยากาศร้านก็เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็ให้ดูกันนะคะสปาต้าอี300 300 guy อะส ปาต้า
Ah, these guys. They all have like a six pack like me, yeah?
six pack น่ะ
Yeah.
ไม่ face น่ะ look like แต่ว่า six pack น่ะ you six pack อะ you ไม่ใช่ละ หน้าท้อง you ไม่ใช่สปาร์ต้าหน้าท้อง you นะขวานผ่าซากละ ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงละ ก็จะไปจอดรถข้างใน อันนี้เขาก็มีร้าน กาแฟ
People today.
เหรอ ลุงคิดบอกว่าคนเต็มเลย
Look like.
โอ้คนมากิน <laughs> อาหารอิตาเลียน เออเดี๋ยวนี้โอ้
Oh. Oh no.
โอ้ไม่มีที่จอดเลยลุงคริส โอ้ fuck อุ้ย <laughs> sorry, excuse me, excuse me, ลุด little bit โอ้โห แบบข้างในเต็มเลยค่ะที่จอดรถอ่ะ โอ้โห คนไทยเราตอนนี้ชอบอาหารอิตาลีอิตาเลียนมากเลยนะคะ คือตอนนี้แบบว่า
They all stay in a hotel.
โอ้คนเต็มเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะได้กินอีกไหมคะ ไอร้านอาหารแห่งตำนานก็ถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปกินเลยนะคะ
Maybe they all stay in a hotel.
โอเค ก็โอ้ย คันนี้ออกมาแล้วลุงคริส นี่ this car come out เนี่ย maybe can be stop in the bank นะโอ้แบงก์ก็มอเตอร์ไซค์อีก
Yeah, right.
เออเนี่ย this car come out you can come in เนี่ยค่ะคันนี้ออกมาพอดี นี่ค่ะร้านเนี้ยค่ะ สปาโก้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะร้านเขา ข้างๆนี้ก็จะเป็น พวก กาแฟ hotel YUU Hotel กาแฟ โอ้คันนี้ออกพอดี อุ้ยพอดีเลย อุ้ยดวงดีจุงจุงบุย คันขาวนี่ออกพอดีเลยหน้าร้านเลยค่ะ หน้าร้านพอดีพอดีเลย โอเค โอเค พอดีเลยลุงคริส โอ้โห anything happen for the get the good จริงๆนะฮะ
Good luck for beautiful people.
Good luck for sexy sexy woman and ugly guy. <laughs>
You want to walk home?
No, I don't. No, I don't.
But you have to.
<laughs> Ugly man. <laughs> นี่นะคะทางร้านนะคะที่FC แนะนำมาแล้วก็จะมา
You don't mind if you make a little video, right?
ฮะ โอ้ โอ้ นี่นะคะ นี่ก็ บรรยากาศร้านเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ Yes โอเค นี่นะคะ เมนูเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ พวกอาหารฝรั่งอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ มีพิซซ่า มีสเต็ก สลัดแล้วก็ซุป ค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะ ลุงคริสก็กินพิซซ่า ชีส double cheese and double cheese ใช่ไหม
Extra cheese and salami.
<laughs> ชีสนะคะป้าเพรชชี่ก็สั่งหอยแมลงภู่อบกระเทียม
It's
แล้วก็ซุปเห็ดไปค่ะ พอดีท้องมันอืดๆอะค่ะ มันแบบว่ามันเหมือนกับ อาหารไม่ค่อยย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนอืดๆ เพราะว่า กินเยอะหรือว่าเป็นเพราะกินเผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะสั่งสเต็กไปเพราะชอบกินสเต็กแต่แบบไม่เอาดีกว่าวันนี้เอาไว้วันอื่น เดี๋ยวเราก็รอดูหน้าตาอาหารตอนมาแล้วกันนะ
<sighs> I forget I ordered a little salad.
อ้อ แล้วก็ลุงคริสสั่งสลัดเพิ่มไปด้วย นะคะ
Little green salad.
<laughs> สั่งสลัดเพิ่มไปด้วย อันนี้ซุป เห็ด
See, you never see me eat salad, but for the pizza it didn't match.
อือฮะ ใช่
Enjoy that.
ซุปเห็ดก็มาแล้วนะคะ อร่อยดีค่ะ โอ้โหแบบเห็ดแบบข้นมากเลย ลุงคริสลองซุปเห็ดเป็นไง
Good.
อร่อยนะ
Yeah, good.
อร่อยมากเลย
Like it.
หอย หอย ย่าง
Oh yeah.
ว้าว
Good.
หอยแมลงภู่ย่างค่ะ หอยแมลงภู่ย่าง อร่อยมาก
Enjoy your shells.
อือฮึ ลุงคริสไม่ค่อยชอบกินหอยนะฮะ กลัวหอย
Mm.
ลองกัน นี่เลย เอา อือหือ อืม อืม วิข้าวผัดใส่ วิไม่หวาน อร่อย
Don't ask me to try.
อืมดูลองเห็ดสิ
No, no, no.
อืม
No, no, no.
ข้าวผัดมีเห็ด
No, everything what touch the shells I'm gonna be.
กับพริกสามสี อันนี้สองสีมั้งเนี่ย มีเหลืองกับแดง อืม อืม ลอง little
Not for me. Please. No.
mushroom แล้ว กัน
No, no, no. Have no, no, no. Have the parasite from the shells. I'm not like.
อืม ลุงคริสแก มีปัญหากับหอยอะค่ะ แกไม่รู้เป็นไรนะคะ ปูกุ้งแกยังกินนะคะ แต่ว่า หอยนี่แกไม่ชอบเลย
Hmm.
ทำไม ยังปูกุ้ง แกยังลองนะ แต่หอยแกไม่เอาเลย บรรยากาศร้านก็ดีค่ะ ก็จะเป็นสไตล์แบบ เหมือนโรงแรมเนาะ
Tastes like a chewing gum. I don't like it.
เออแกบอกว่ามันนึบนับ
Mm.
พิซซ่าลุงคริสมาละ
Thank you.
เชนโอ้โห
Enjoy
หน้าซาลามี่ โอ้โห อืม
Mm, okay.
อือฮึ
I could use some condiment.
You have a little black pepper? And
Sure.
thanks.
อืม
Oh, I think they take the spicy salami today.
อืม
Nice.
อือฮึ
Original Italian pepper.
อือฮึ
That's good.
เอามาให้มียูทหน่อย
<laughs> You want?
อยากจะลองเออ
<laughs> Yeah, try.
หมุนยังไงหมุนข้างบนใช่ไหม up there
Yeah.
โอ้ ว้าว อืม
Feel like a stalker.
อืม <laughs> คิดบอกว่า feel เหมือนสากกระเบือเลย
Okay.
อือฮึ โอเค ว้าว โอ้ โอ้เห็นไหมคะ คือยืดอย่างนี้เลยนะคะนี่คือชีส อิตาเลียนเขานะคะ
Are you shells, dear?
อร่อยดีอะ
Good. Mm.
อร่อย
Good. This jump.
อร่อยมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้ อิ่มกันแล้วนะคะ
Game over.
<laughs> ลุงคริสบอก game over นะคะ คืออร่อยไหมอร่อยมากเลยนะคะหอยอ่ะแมลงภู่ผัดกระเทียมเขาอร่อยมากเลยนะคะเออต้องสั่งอีกนะคะ
อร่อยมาก
คืออร่อยอ่ะ แล้วพิซซ่าลุงคริสก็คือกินหมดเลยนะคะ คือเกลี้ยงเลย
Very, very good.
แล้วก็ซุปเห็ดอร่อยมากนะคะ คือเห็ดแบบเยอะอะบางที่ก็จะมีแต่แบบน้ำกับ ครีมอ่ะจะเยอะนะคะ แต่อันนี้แบบโอ้โหเนื้อเห็ดแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สลัดลุงคริสก็ซวยคนเดียว eat โชว์ค่ะกินโชว์สลัดโชว์ปกติไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ
<laughs> Just for the camera.
ค่ะ
Yeah.
ค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับบ้านกันในคลิปนี้เราสองคนก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
Thank you for watching.
ย